อย่าเอาเวลา บ่มีเวลามาเป็นอุปสรรค กีดขวางความสำเร็จของเฮา บ่ต้องมีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น บ่มีเวลา ห้ามเว้าเด็ดขาด ห้ามคิดเด็ดขาดนะครับพี่น้อง ตื่นมา ถ้าได้จับโทรศัพท์กะย่องมันเลย ลงไปรัวๆ เลยพี่น้องนะครับ เห็นบ่ ยอดปังคักจนบ่มีคลิปสิลงแล้วพี่น้อง คุณได้ มีผู้กดถูกใจ 500 100 เป็นพัน เป็น โอ้ มันโพดพี่น้อง มันโพดนะครับ อยากให้พี่น้องอะลงมือเฮ็ดนะครับผม เพื่อความสำเร็จของโตเจ้าของหั่นล่ะ บ่ของผู้ใดดอกพี่น้อง บ่มีผู้ใดสิซ่อยได้ดอก นอกจากโตเจ้าของนะครับ สร้างคอนเทนต์ออกมานะครับ ไปเบิ่งว่าคลิปใดของเจ้าของนะ ยอดวิวมันดีนะครับ ไปประเมินเอา แล้วก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะ คล้ายคลึงใกล้เคียงนะครับพี่น้อง รับรองว่าปังแท้แน่นอนนะครับพี่น้อง แล้วเข้าไปเบิ่งเพจใหญ่ๆ นะครับผม เขาเฮ็ดจั่งใดนะครับ มักเต้นหน้าฮ้านก็ไปเต้นคือเขา ใส่สลิดสีแดงก็ไปใส่คือเขา จัดไปพี่น้อง จัดไป เกิดความแตกต่างนะครับผม AI มักจั่งซั่นล่ะ เพิ่นบ่มักดอกอัน สวัสดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีป่น มื้อนี้มีลาบ มื้อนี้มีอ่อมหอย ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ต้มไก่ ผู้ใดก็เฮ็ดคือกันล่ะพี่น้อง เขาเบิ่งแล้วเขาก็ปัดถิ่มนะครับ ปัดถิ่มไป บ่ได้ว่าเบิ่งเฮาจนจบดอก นั่นล่ะ มันบ่สร้างความแตกต่าง มันก็เลยเกิดช่องว่าง เกิดความท้อละไปนะครับ เกิดความท้อ ขี้คร้านนะไป ขี้คร้านเฮ็ด สำหรับผู้ที่ได้รับเครื่องมือมาแล้วก็อย่าถิ่มพี่น้อง อย่าถิ่ม ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ ไปหาคอนเทนต์อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพุ้น ไปสับหน่อไม้ วิธีการเอาหน่อไม้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดมันสิได้ มันอยู่ในลึกๆ อยู่ในกอไผ่ลึกๆ พุ้นนะ เอามือแหย่เข้าไป มันได้บ่นะครับผม เสียมซั่วเข้าไปหั่น เฮาต้องเฮ็ด แหวกเข้าไป ไม้ทั่ง มุดนะแม่ ยกก้นขึ้น ให้มันเห็นคักๆ นั่นนะพี่น้อง <laughs> ได้ทั้งคลิปสั้น ได้ทั้งคลิปยาวพุ้นนะ บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง สร้างคอนเทนต์เนื้อหา ออกมาให้คนได้เบิ่งได้ชมได้มีความสุขได้หัวได้บรรเทาจากคลายเครียดมาก็หัวอากๆอยู่ เผลอๆเขากดไลค์กดแชร์ให้พร้อมนะครับพี่น้อง ประมาณนั้นน่ะ มาบอกแค่นี้ล่ะพี่น้อง ฟ้าวลงมือเฮ็ดเพื่อความสำเร็จของเฮา เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อครับ เพื่อมีสาระดีๆ มีประโยชน์ IOD นำมานำเสนอ ให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม สวัสดีครับ